เกริ่นก่อนนิดนึง
ไม่บอกความโซฟาไม่หรอ
รำคาญ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับคุณสุดยอด เมื่อไหร่จะได้นั่ง BM คุณสุดยอดล่ะครับ
ไม่อ่านข้อความยูทูบโก
สวัสดีฮะ
เห็นไหม
ไม่รู้จะชวนคุยอะไรดีอะ ไหนลองชวนคุยหน่อยดิ
เหี้ยปะ
เฮียจะนอนตอนไหนสักพักครับผมเดี๋ยวก็นอนแล้ว
ไม่มันตอบกูว่าใช่ไหมคืออะไร
พี่เจมส์สวัสดีฮะ
ไม่เคย
กินยอดบุ๋นได้เปล่าลองถามเปรมครับ อันนี้ไปเจอเปรมมาเปรมไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้ เหมือนแบบพออากาศเปลี่ยนเนาะแบบฝนตกอะไรอย่างนี้ ก็เลยบอกให้ดูแลตัวเองดีๆเป็นห่วง เฮียอยู่กับใครอยู่กับพี่ปาล์มแล้วก็แม่ครับ
ไม่คิดถึงข้อความไม่เห็นหรอ
ทานข้าวหรือยังคะทานแล้วครับผมเพิ่งไปทานไอ้นี่มาเพิ่งไปทาน U&I มา อร่อยมากไม่ได้โปรโมทนะ เราไม่ได้ค่ารีวิวด้วยแต่อร่อยมากเพิ่งไปทานมาเป็นบุฟเฟ่ต์ฮะ สายตาสั้นเท่าไหร่ที่จริงสายตาบุ๋นสั้นไม่ได้เยอะเลยครับผมแต่บุ๋นเป็นคนที่แพ้แสงเลยแบบตัดแว่นแผลไอ้นี่กันแสงสีฟ้า แล้วแต่ที่จริงมันก็สั้นแหละแม่ก็เลยบอกให้ใส่ให้ตัดแว่นไปเลยเดี๋ยว สายตามันจะสั้นกว่าเดิม ก็เลยต้องตัดแว่นฮะ มัน reflect กระจกอะ reflect แว่นอะ ขอหวยหน่อยเอาเลขน้องเทามาไม่บอกหรอก <laughs> เราขอเก็บไว้ถูกคนเดียวก่อนเดี๋ยวงวดหน้าค่อยบอก
เนี่ยหูพี่ ขอหน่อย
เดี๋ยวงวดหน้าค่อยบอก งวดนี้เราขอถูกคนเดียวก่อน ถ้างวดนี้ถูกนะสัก6 ล้านเดี๋ยวจะถอยรถมาอีกคัน คือพอถอดแล้วปวดตาเลยปวดกระบอกตา <laughs> อะไรแค่ไม่ให้เลขทะเบียนรถบอกขี้งกแหละ ไม่ได้ขี้งกสักหน่อย เห็นเฮียแล้วขี้เกียจทำงานเลยไม่ได้ครับต้องไปทำงานนะฮะ เฮียจะลงอะไรกี่โมงเดี๋ยวสักพักครับผมเดี๋ยวก็ลงแล้วมาให้หายคิดถึงเฉยๆเพราะแบบ เอาจริงเราหายไปนานจริงแหละช่วงนี้เราวุ่นๆอยู่ อะไรใหม่ ได้ข่าวพ่อเริ่มเป็นพลโทแล้วเหรอ มันอ๋อวันนี้วันศุกร์คนเลยแบบอยู่บ้านกันเหรอเลยนอนดึกกันใช่ปะ
หนักแล้วเหรอ แล้วนี่เอามาวางทิ้งทำไมอ่ะ ถ้าจะให้ก็บอกว่าให้ แค่นั้นแหละไม่ใช่เอามาวางไว้ที่เตียงคนอื่น เอาละไป
<laughs> ได้อ่ะพี่ปาล์ม
เลย
เดี๋ยวเราไปแล้วเราแค่มาให้หายคิดถึงเฉยๆก็
อุ้ยตังตก
เอาไงดีก็อยากจะบอกว่าคิดถึงมากๆนะครับผมก็คือแบบช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอีเวนต์ไม่ได้เจอทุกคนเลยเนาะ ที่จริงก็อยากแบบให้โควิดมันหายไปไวๆเนาะเราจะได้แบบเจอกันแบบเต็มๆสักทีไม่ใช่แบบ ห่างๆกันอยู่อย่างนี้ ใช่ครับผมก็ช่วงนี้ใคร ที่กำลังสอบหรือแบบเหนื่อยกับการทำงานก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับก็ ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ๆการทำงานสู้ๆการสอบสู้ทุกอย่างเลยนะครับผม Love you นะครับ inter fan Miss you ด้วย เดี๋ยวเราไปละพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเนาะ บ๊ายบายนะครับฝันดี ฝันดีนะฮะ